เอาละสวัสดีครับ <laughs> เหมือนเดิมครับอรุณสวัสดิ์นะครับเช้านี้ กินง่ายอยู่ง่ายกับผม นายแทนนะครับ วันนี้สิ่งที่ ก็จะมาชวนทำทุกชวน ทุกคนทำอาหารเช้านะครับ เมนูที่อยากจะทำกินวันนี้ก็คือ แกงไก่ แกงไก่ที่เรายังมีไก่เหลือๆอยู่ ไก่กระทง <laughs> แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองครับผมเป็นเมนูบ้านๆนะครับเป็นแกงกะทิ แต่ว่าก่อนอื่นสไตล์ผมจะใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะ แล้วก็ผัดพริกแกงนะครับพริกแกงเผ็ดนี่นะฮะ เหลือแค่นี้จัดเต็มไปเลย ต้องรสแซ่บ ประมาณ2ช้อนโต๊ะ ช่วงที่ ผัดพริกแกงนี้ก็ต้องผัดไปพร้อมกับ คือการที่ผัดพริกแกง แบบนี้ที่ใช้น้ำมันเนี่ย เพราะว่ากะทิกล่องมันไม่ค่อยแตกมัน ก็เลยต้องใช้น้ำมันในการช่วยให้เขาแตกมันนะครับโอ้ย เสียงเครื่องบินดังมาก แล้วผัดเครื่องแกงให้หอมมันนะครับ ผัดไปให้หอมเลย <coughs> วันนี้กะทิที่ใช้นี่ใช้ของอัมพวานะครับ ผมชอบแพ็กเกจเขาจังเลย มันง่ายดีฮะเก็บง่ายดี เริ่มหอมแล้ว ค่อยๆเติมมันนะครับไม่ต้องเติมทีเดียวนะฮะเดี๋ยวมันจะนั่นไป ค่อยๆผัดให้หอม เมนูนี้ก็เหมือนเดิมฮะไม่ได้ยาก มากมายอะไรกัน ทำแกงไก่ <laughs> ทีนี้พอหอมแล้วก็เหมือนเดิมครับ ใส่ไก่ที่เราล้างสะเด็ดน้ำไว้นะครับ อ๋อไก่เยอะมาก จัดเต็มวันนี้ ทีนี้ก็รอให้เขาเดือดได้ที่แต่ว่ากะทินี่คือ เหมือนผมจะเติมหางกะทิไปเลยนะครับ โดยการ เอากะทิกล่องที่เหลือ เติมไปตอนท้ายแล้วก็ เติมน้ำนิดนึง เหมือนตามันเป็นการเติม หางกะทิครับ แล้วทีเนี้ยรอเดือดนะครับ งั้นผมขอเบรกแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับผม เอาละครับพอ <coughs> แกงเดือดได้ที่แล้วเนี่ยครับ ทีนี้เราก็มา ชิมก่อน จะได้ปรุงถูกนะครับ ทีนี้ถึงขั้นตอนการปรุงของผมแล้วนะครับขั้นตอนการปรุง ก็ง่ายๆเหมือนเดิมครับ ผงปรุงรส คนออร่อยชัวร์1ช้อนนะฮะ แล้วก็น้ำตาล เพิ่มความหวานโดยการใช้น้ำตาล มะพร้าวนะครับ นี่นะฮะประมาณนี้พอ น้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับ แต่ผมยังแปลกใจว่าทำไมเขาเรียกต่างกันนะ ระหว่างน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลมะพร้าว แต่ต้องไปหาข้อมูล <laughs> และทีนี้ความเค็ม จากน้ำปลาครับผม ชิมอีกรอบหนึ่งนะครับ ว้าว ว้าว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  เป๊ะ ลืมเอาเกลือต้องเกลือนิดนึงนะครับน้ำปลาอย่างเดียวไม่ดี เดี๋ยวกลิ่นน้ำปลาจะฉุนไป ความเค็มจากเกลือครับไปเสริมเพราะแกงกะทิต้องใส่ ปรุงรสด้วยเกลือบ้างนิดหน่อยนะครับ โอ้ perfect ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการ ใส่หน่อไม้ดองแล้วนะครับ หน่อไม้ดองที่ ผมซื้อมาเนี่ย ผมต้มน้ำร้อนทิ้งไปแล้วนะครับ 1 รอบนะครับ เพื่อ ความปลอดภัยนะครับ เพราะว่า ของหมักดองต้องล้างให้สะอาดครับ ไม่งั้นเดี๋ยว รับประทานไปเดี๋ยวปวดท้องนะฮะ เป็นห่วงสุขภาพทุกคนนะครับ ละครับผม ทีนี้ก็ขอรอเดือดอีกรอบหนึ่ง จะเสร็จแล้ว <coughs> จะได้กินข้าวแล้ว <laughs> งั้นเดี๋ยวมาดูต่อนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับ ทีนี้พอแกง โอ้ เดือดได้ที่แล้วนะครับ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายนะฮะ หอมมากอะ หอมตามบ้านแตกบ้าน ชิมอีกหน่อย ว้าว เป๊ะ ขั้นตอนสุดท้ายมาถึงแล้วฮะ ผมก็คือ พริกที่เราหั่นฉลับไว้ตกแต่งเพื่อความสวยงาม แล้วก็ ตักเคี้ยวไปเลยถ้าเราชอบ แล้วก็ใบมะกรูดฉีก แล้วก็ขั้นตอนสุดท้าย ใบโหระพา โอ้โห ตาย ปิดไฟ โอ้โห ตายแล้ว โอ้ย หอม หอมปนหิว โอ้โห กดให้ ใบโหระพาเขา จมน้ำแกงกันนะครับ จะเพิ่มความหอมมาก ละ ได้เวลาแล้วสำหรับเช้านี้ ขั้นตอนต่อไป จัดจาน <laughs> หิว ต้องกินข้าวแล้ว โอ้โห หน่อไม้ยาวมากเลยผมไม่ได้หั่น ไม่เป็นไร สู้ได้ <laughs> ง่ายๆอย่างเรา จริงๆเวลาทำอาหารนะครับ ผมชอบเปิดคลิปทาง YouTube ไปดู CIY ด้วยนะฮะ เชฟน่าน เชฟน่านนี่จะทำอะไรก็ ดูทั้งสนุกแล้วก็ได้ประโยชน์นะฮะ เพราะก็ทำเก่งจริงๆ มีหลายๆเมนูที่ผมชอบเลย เดี๋ยวคราวหน้าผมมาทำให้ดู แต่ว่า สไตล์ผมมันนะครับ ไม่ว่าจะดูการ ทำอาหารของใครก็แล้วแต่สุดท้ายเราต้องมา ปรับรสชาติให้เราที่เราชอบนะครับ เพราะว่าบางรายการก็ปรุงอาหารโดยไม่ชิมเลย <laughs> ผมแปลกใจ เอ๊ะ เขาจะรู้ได้ยังไงเนาะ ใช้การตวงเหรอ <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรฮะ ก็คือ ทุกรายการมีข้อดีทั้งหมดแหละ นี่ครับ ได้แล้วครับ เช้านี้ เมนูแกงไก่หน่อไม้ดองนะครับ ไก่กระทงที่เราซื้อมา แล้วสำหรับ เช้านี้ก็ ต้องขอตัวไปรับประทานข้าวก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับผม